อาตมาไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้ต้องเจออะไรแบบนี้ วัดร้าง วัดร้างจริงๆ อย่างที่ชาวบ้านเขาว่ากัน เมื่อก่อนอาตมาเป็นพระอยู่ที่วัดในเมือง แต่ด้วยความที่อยากจะปลีกวิเวก แสวงหาความสงบ ก็เลยตัดสินใจมาจำวัดที่วัดร้างแห่งนี้ ชาวบ้านแถวนี้เขาเล่าว่าวัดนี้ร้างมานานหลายสิบปีแล้ว มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับวิญญาณและความน่ากลัว แต่ตอนนั้นอาตมาไม่เชื่อหรอก คิดว่าคงเป็นแค่เรื่องที่คนเขาแต่งกันขึ้นมา คืนแรกก็ไม่มีอะไรผิดปกติ อาตมาสวดมนต์ทำวัตรเย็นตามปกติ แล้วก็จำวัด แต่พอตกดึก ประมาณตี 2 ตี 3 นี่แหละ อาตมาเริ่มได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆ ตอนแรกก็คิดว่าหูแว่ว แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนอาตมาลุกขึ้นมานั่ง อาตมามองไปรอบๆ กุฏิ มืด มืดสนิท มีแค่แสงจันทร์ที่ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาเล็กน้อย เสียงร้องไห้มันดังมาจากข้างนอก ดังมาจากทางโบสถ์เก่า อาตมาตัดสินใจเดินออกไปดู ถึงจะกลัวแต่ก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาตมาเดินไปตามทางเดินแคบๆ ที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งกรอบแกรบ เสียงเท้าอาตมากับเสียงร้องไห้มันดังแข่งกันในความมืด หยุดพูดครู่หนึ่ง เหมือนรวบรวมความกล้า พออาตมาเดินไปถึงหน้าโบสถ์ อาตมาก็เห็นเงาตะคุ่มๆ อยู่ข้างใน มันเป็นรูปร่างเหมือนคนกำลังนั่งร้องไห้อยู่ตรงหน้าพระประธานที่หักพัง อาตมาใจเต้นแรงมาก ขนลุกไปทั้งตัว อาตมาตั้งสติแล้วก็เอ่ยถามออกไป ใคร ใครอยู่ที่นั่น เสียงสั่นเครือมากขึ้น ทันใดนั้นเงาตะคุ่มๆ นั้นก็เงยหน้าขึ้นมา หันมาทางอาตมา อาตมาเห็นใบหน้าซีดเสียว ดวงตาแดงก่ำ เต็มไปด้วยความเศร้าโศก แล้วเขาก็พูด พูดด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดเจน ช่วย ช่วยข้าด้วย ข้าอยากได้ส่วนบุญ เงียบไปนาน อาตมาทำอะไรไม่ถูกเลย ได้แต่ยืนตัวสั่นเทา ขาแข็งไปหมด อาตมาไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง แต่สุดท้ายอาตมาก็ตัดสินใจสวดมนต์ สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเขา เสียงเริ่มสั่นน้อยลง แต่ยังคงความหวาดกลัว หลังจากที่อาตมาสวดมนต์จบ เงาตะคุ่มๆ นั้นก็ค่อยๆ จางหายไป หายไปต่อหน้าต่อตาอาตมา อาตมายืนอยู่ที่เดิมนาน นานมาก จนกระทั่งฟ้าสาง ตั้งแต่วันนั้น อาตมาก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับวิญญาณที่วัดร้างแห่งนี้ทุกวัน อาตมาไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน แต่หวังว่าบุญกุศลที่อาตมาได้ทำจะช่วยให้เขาไปสู่สุคติได้